สวัสดีครับ
เนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาหลอนก่อนนอนกัน ตามคำขอของเด็กๆวันนี้พ่อก็จะมาเล่าเรื่อง สมัยพ่อเด็กๆ พ่อไปหาปลาพ่อไปใส่เบ็ด บรรยากาศมันก็จะมืดสนิทไปหมด มองไปทางไหนก็มืดมองได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดร้อง พ่อก็ไปคนเดียว ในจุดที่พ่อไปใส่มันก็จะรกๆหน่อย มีต้นไม้เล็กๆ เป็นพุ่มๆ มันก็จะน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเพราะมันมืด เฮ้ยพูดแล้วขนลุก
แล้วพ่อกลัวเหรอคะ
เปล่าพ่อปวดขี้ จังหวะที่พ่อกำลังจะเดินออกไปจากพุ่มไม้นั้นใช่ไหม พ่อรู้สึกว่ามีใครบางคนดึงเสื้อพ่อเอาไว้ ดึงพ่อพ่อก็ไม่กล้าหันไปดูอะไรมันดึงเสื้อพ่อเอาไว้อยู่ตลอด
ปู
พ่อก็หันซ้ายหันขวา หันไปทางไหนมันก็มืดสนิทเนาะพ่อก็ไม่กล้าหันไปข้างหลังด้วย สุดท้ายพ่อก็ตัดสินใจ กระชากเสื้อ ให้ขาดหลุดแล้วพ่อก็วิ่ง วิ่งกลับบ้านเลยพ่อก็ไม่ได้ไป ดูเบ็ดละทีเนี้ย แล้วตอนเช้ารู้ไหมพ่อมาดู พ่อสงสัยว่าเฮ้ย ตรงนี้มันมีอะไรแน่ๆหนูรู้ไหมว่ามันมีอะไร
มีอะไรคะ
กิ่งไม้มันเกี่ยวเสื้อพ่อเอาไว้
<laughs> อะไรกันเนี่ยคะพ่อ
<laughs> พี่กิ่งไม้นะ พ่อกลัวมันทำไมอ่ะ
หลอนไหม
ไม่หรอก
ไม่